Hello Hello สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ก็มาเจอกับเมย์นะคะ ใน channel ของเมย์กันอีกแล้วเนาะ วันนี้นะคะ เมย์เบิกตัวคุณแม่มาด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะมาทำคลิปด้วยกันเนาะ แขกรับเชิญพิเศษนะคะ ของ channel เมย์เลยก็คือเอ่อคุณแม่เนี่ยอายุกำลังจะ
ห้าสิบ
ห้าสิบ ส่วนเมย์นะคะ ก็กำลังจะสามสิบ อีกไม่กี่เดือนนะ อันนี้ก็พูดแล้วก็
นะ
เป็นอะไรที่เรากลุ้มใจกันพอสมควรนะคะ ก็คือเรื่องของริ้วรอยนะ จริงๆเมย์มีการเตรียมตัวมาก่อนหน้านี้แล้วก็คือช่วงอายุประมาณยี่สิบเอ็ดนะเมย์ก็มีการทานวิตามินอะไรมาบ้างแล้วนะคะ แต่ถามว่ามันเพียงพอไหมมันก็ไม่เพียงพอเนาะแล้วก็จะมีการทาครีมบำรุงต่างๆนะคะ แล้วก่อนหน้านี้เมย์ก็ได้ไปดูคลิปของพี่หวานนะคะ ก็คือสับปากหวานเจี๊ยบนะคะ ก็มีการพูดถึงครีมตัวนี้ด้วยก็คือจะเป็นตัว Promise ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าคนในวงการเนี่ยใช้กันเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็พรีเซนเตอร์เนี่ยก็คือพี่ซินดี้นะคะ ก็เลยถามคุณแม่ว่าแม่อยากลองไหมพี่ซินดี้เขาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ แม่ก็เลยบอกว่า
อยากลอง
จัดไปเลยลูก
ไม่ได้เรื่องสวยๆนี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะคะ ก็เมย์ก็จัดมาแล้วก็มาลองด้วยกัน จริงๆเมย์ก็อยากลองด้วยแหละ เราสองคนเนี่ยได้มาลองกัน สำหรับเมย์เนี่ยใช้มาทั้งหมดนะคะ ประมาณสามสัปดาห์เกือบสี่สัปดาห์ แต่คุณแม่เนี่ยสี่สัปดาห์ขึ้นก็คือหนึ่งเดือนขึ้นแล้วนะคะ
ใช่
ก็อันนี้ก็จะเป็นผิวคุณแม่ทั้งก่อนแล้วก็หลังเมย์ถ่ายรูปในเวลาเดียวกันเลยนะคะ จะเห็นได้เลยว่าผิวคุณแม่เนี่ยจะมีความ glow มากขึ้น เออ เห็นได้ชัดเลยนะคะ
อืม
แล้วก็แล้วก่อนหน้านี้ก็คือแม่มีริ้วรอยเยอะไหมก่อนหน้านี้
ใช่ตรง หางตา
ค่ะ
ใต้ตาแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันมันมันต่างไปเยอะเลยนะ
อืมแต่ว่า อืม
อืม
ส่วนของเมย์เมย์รู้สึกว่าพวกเอ่อรอยสิวแล้วก็ผิวที่แบบหยาบกร้านของเมย์มันก็จะแบบดีขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหน้าแบบกระจ่างใสขึ้นด้วยทุกคน อันนี้ที่เมย์รู้สึกได้นะคะ
อืม
ต้องรีบรีวิวแล้วแหละ เพราะว่าดูดีทุกคน <laughs> ถ้าไม่รีวิวนะ มันจะไม่เหลือให้รีวิวแล้ว
มันจะไม่เหลือ
<laughs> ใช่ แล้วคุณแม่ก็คือขยันทามากนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะ บางทีอะซื้ออะไรมาให้นางนางก็แบบไม่ค่อยใช้อันนี้ก็บอกว่า
ใช้ไม่สม่ำแต่นี้คือแบบฟิกฟิก
หนูจะรีวิวแม่จะต้องใช้อ่าเจ้าตัว Promise ตัวนี้นะคะ ก็คือสารสกัดของเขาเนี่ยจะเป็นจากดอกฮิบิคัสจากอียิปต์นะคะ คือเดิมทีเนี่ยดอกฮิบิคัสเนี่ยเขาจะเอาไปตากแดดแล้วก็จะมาชงเป็นชาเนาะ มันจะช่วยในการลดคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็มีวิตามินซีสูง วิตามินซีเนี่ยมันจะช่วยเกี่ยวกับพวก antioxidant มันก็จะทำให้ผิวเราใสขึ้น แล้วก็จะเกี่ยวกับพวกริ้วรอยด้วย ก็คือตรงประเด็นกับปัญหาผิวของพวกเราทั้งสองคนมากๆเลยนะคะ
อืม ใช่
แต่ทีเนี้ยพอเขาเอาไปใส่ในครีมเนี่ย ก็จะเน้นเกี่ยวกับพวกวิตามินซีเนาะ ก็จะทำให้ผิวเรากระจ่างใส แล้วก็เรื่องริ้วรอยนะคะ คือเขามีดอกไม้รวมทั้งหมดอะสี่ชนิดด้วยกันนะคะ ที่เขาใส่ลงไปในตัวนี้เนาะ กลิ่นที่ได้มีว่ามันจะเป็นกลิ่นแบบเขาเรียกเออ
อ่อน
กลิ่นอ่อนๆ เนี่ยก็จะเป็นกลิ่นเบาๆ ไม่ใช่กลิ่นแบบเคมีหรือสังเคราะห์อะไรเลยนะคะ
ๆอืม
แล้วก็สำหรับเนื้อครีมตัวนี้นะคะ จะสังเกตได้เลยว่าจะเป็นเนื้อที่เอ่อเนื้อเบาๆอ่ะ เขาบอกว่าเป็นเนื้อครีมก็จริงนะ แต่มีว่าเนื้อเขาจะเป็นลักษณะแบบเนี่ยเบาๆแบบเนี้ย พอลูบไปมันก็จะแบบซึมหายแล้วก็
ใช่
มันจะไม่ได้เหนียวเนอะหนะเลยนะคะ ไม่ว่าหนักไหม
ไม่ไม่ไม่เบา
อืม
เบากว่าหลายหลายตัวที่ที่ใช้มา
หลายตัว อ่า อุ๊ยไม่มีความตื่นเต้นกล้องใช่ไหม ดูเกรงๆอ่านิดนึงนิดนึง
นิดนึงนิดนึง
อันนี้เนี่ยวิธีใช้ของแม่แม่ใช้ยังไงอะคะ
แม่คืออาบน้ำเสร็จตอนเช้าแม่ก็ ทาทาตอนเช้าแต่ตอนก่อนนอนนี่แม่ทาอีกรอบหนึ่งแม่ก็จะนวดไปด้วย
อ๋อ ก็คือคุณแม่จะมีวิธีใช้ที่พิเศษก็คือมีนวดด้วยนะคะ สำหรับวิธีใช้ของเมย์นะคะ เมย์ก็คือจะใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยเหมือนกันนะคะ กับของคุณแม่เลย แต่ว่าเมย์เนี่ยบางทีก็จะมีครีมตัวอื่นด้วย แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อครีมที่เป็นลักษณะนี้เมย์จะใช้ตัวนี้ตัวเดียว ทาปิดท้ายสกินแคร์ทุกตัวนะคะ ก่อนหน้านี้เมย์อาจจะมีพวกน้ำตบเนื้อเบาๆอะไรอย่างเงี้ย น้ำตบแล้วก็จะมีพวกเมย์ยังมีรอยสิวอยู่บ้างนะคะ เมย์ก็จะทารอยสิวแล้วก็จะปิดท้ายด้วยตัวนี้ แล้วก็นอนแบบสวยๆปิ๊งๆ เออ ตื่นมาก็คือหน้าแบบจะอิ่มฟูมากๆ อย่างหนึ่งที่เมย์เห็นได้ชัดเลยก็คือแต่งหน้าติดทนมากขึ้น
ใช่ใช่
อันนี้คุณแม่ช่วงนี้ก็เริ่มแต่งหน้า
เริ่มอืม
มากขึ้นก็เริ่มแบบว่าเออมันแต่งหน้าดีขึ้นนะลูกหน้าแบบ
มัน ติดทน
เออมันติดทนเนาะ แล้วก็น่าจะมีความดิวอี้มากขึ้นด้วยนะคะ ความรู้สึกของแม่แม่ใช้แล้วเป็นไงบ้าง
คือแม่เป็นคนผิวแห้งใช่ไหมใช้แล้วคือผิวผิวจากที่แห้งเป็นขุยก็คือชุ่มชื้นขึ้น
อืม
ริ้วรอยจางลง
อืม
เห็นได้ชัดแม่คิดว่ามันใช้ได้กับทุกสภาพผิวคือไม่แพ้อะ
อย่าง อ่า แม่ไม่แพ้ คือแม่ผิวจะแพ้ง่ายกว่าของเมย์มากๆเลยนะคะ แม่เป็นคนที่ จริงๆแล้วแม่เป็นคนที่ผิวเซนซิทีฟมาก
ใช่
อืม ปกติบางทีแบบ คือทาอะไรไปก็คือแดงเหอะ
ครีมบางตัว
แต่ว่าแม่ไม่เป็น อ่ะ เมย์ก็มั่นใจว่าเออแม่ลองก่อนแล้ว <laughs> ไม่เป็นอะไร เมย์ก็มาลองต่อ
ถือว่าตัวทดลอง
แต่ว่าวันนี้นะคะ เมย์ไม่ได้แบบพาแม่มาเฉยๆแน่นอน แบบมานั่งเฉยๆไม่ได้ <laughs> จะต้องมีอะไรให้เขาทำนะคะ ก็คือแม่อะจะมาแชร์วิธีการนวดหน้าเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตนะคะ คุณแม่เนี่ยเขามีประสบการณ์การ เอ่อ เปิดร้านนวดมา สิบสี่ ปีแล้วทุกคน เออ แต่ว่าตัวเมย์ไม่ค่อยได้นวดอะไรหรอก
ใช่
แม่บอกว่าง่ายนะ เออเดี๋ยวแม่
ง่ายง่าย
แม่จะมาสอนนะคะ มีทั้งหมดกี่ท่าคะแม่
สามท่า
สามท่า เมย์ เมย์แบบบอก <laughs> เมย์พูดอะไร อันนี้นะคะ เมย์บอกคุณแม่เลยว่าของง่ายๆ เพราะว่าถ้าเมย์ทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้แน่นอนนะคะ แล้วก็นวดแค่ไม่เกินสามท่าก็คือสองนาทีโชว์เพื่อนดูกันว่านวดยังไงเนาะ
สอง สองนาที
สำหรับแบบก็คือเมย์นะคะ เดี๋ยวขอไป <laughs> เซ็กซี่ ขอไปคลีนหน้ากันนิดนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมานวดให้เพื่อนดูกันนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับท่าที่หนึ่งเนี่ยก็คือการ warm up ผิวหน้าของเราเนาะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็เอามือสองข้างมาถูๆกันให้เกิดความร้อนขึ้นแบบนี้ แล้วเราก็เอาวางไปบนผิวหน้านะคะ ท่าที่สองคือท่ามะเงกนะคะ งอนิ้วในลักษณะนี้เลยเนาะ แล้วเราก็ใช้สันนิ้วของเราเนี่ยวนไปที่หน้าในลักษณะงัดขึ้นนะคะ ประมาณห้ารอบเนาะ แล้วเราก็จะได้เป็นการยกกระชับนะคะ สำหรับท่านี้ก็มาถึงท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือท่าที่สามนั่นเอง ท่านี้ชื่อว่าท่าใบพัดนะคะ เราจะใช้ฝ่ามือทั้งสี่นิ้วเนาะ เราก็ยกเว้นนิ้วโป้งนะคะ วางไปที่คาง แล้วก็โกยขึ้นมาแบบนี้นะคะ ท่านี้เนี่ยจะช่วยในการกระตุ้นการไหลเวียนของต่อมน้ำเหลืองนะคะ ใต้คาง ข้างแก้ม แล้วก็หน้าผากนะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับท่านวดหน้า ง่ายๆที่บ้านนะคะ หวังว่าเพื่อนจะชอบกันเนาะ ก็อยากจะให้ไปลองดูกันนะคะ ก็สำหรับ Promise ตัวนี้นะคะ ก็คือหลักๆเนี่ยจะให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องริ้วรอยนะคะ ก็คือใครที่เอ่อสักประมาณยี่สิบห้าขึ้นเมย์ว่าจริงๆก็ปัญหาเรื่องนี้ก็ไม่ได้ไกลตัวมากแล้วเนาะ แล้วก็สำหรับเนื้อสัมผัสตัวนี้นะคะ ก็คือไม่เหนียวเนอะหนะเลยเนาะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะอ้อแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจนะ อยากจะลองหามาใช้ดูนะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่เบอร์หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะ ก็คือโทรไปจะมีแอดมินเนี่ยคอยรับสายแล้วก็เอ่อจะส่งครีมให้เพื่อนๆเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นทาง ไลน์ แอดเป็น แอด Promise ก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็น Facebook ด้วยรายละเอียดทุกอย่างเมย์จะขึ้นไว้ใต้คลิปเลยนะคะ ใครมีปัญหาผิวแบบเดียวกันกับพวกเราทั้งสองคนริ้วรอยนะคะ เมย์ก็แนะนำเลยว่าอย่านิ่งนอนใจนะทุกคน เพราะว่าพอมันมาแล้ว
ใช่
ไล่มันกลับเนี่ย
ไล่มันกลับ
ยากมากเลยนะคะ จะเอาอะไรมาแบบดึงมันกลับเนี่ยก็คือยากมากๆ ก็คือใครที่อยู่ในวัยเดียวกันกับคุณแม่แล้วก็เมย์นะคะ ก็หาซื้อมาลองได้เลยนะคะ ก็คือ Promise ควรค่าน่าลองมากๆเลยนะทุกคน หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะซื้อเป็นของขวัญก็ได้นะคะ ถ้าเอ่อเป็นของขวัญให้คุณพ่อหรือว่าคุณแม่ก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าอยู่ในวัยเนี้ยไม่ได้เกี่ยงว่าจะเป็นผู้หญิงอย่างเดียวผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ อันนี้เมย์ก็แนะนำเลยเนาะ ก็วันนี้เมย์กับคุณแม่นะคะ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Clearly, in my mind, clearly, where to start to decide.